อูฐหนึ่งตัวบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมหรือสามร้อยปอนด์ มีบางตัวที่ไม่ยอมขยับเขยื้อนเพราะบรรทุกหนักเกินไป เนื่องจากเราจำเป็นต้องเอามันมาจากสี่หมู่บ้านหลายตัวจึงพยศและตื่นเต้น แผนเดิมของเราคือออกเดินทางวันที่สองเวลาสามทุ่ม แต่เที่ยงวันรุ่งขึ้นเราก็ยังไม่พร้อม
どうも。
เราพบชายแก่คนหนึ่งโดยไม่คาดฝันเขาบอกเราว่าเขาเป็นคนนำทางให้สไตน์ไปสร้างเมืองนิยาเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยหก
どうも。
กว่าเจ็ดสิบปีมาแล้ว
今おいくつですか？
今年什么年龄了？
Hozir qancha yoshga keldilar?
สวัสดีตอนนี้ผมอายุเก้าสิบสองปีแล้ว
九十二歳です。
ผมจำได้ว่าเราเจอหม้อเก่าๆใบหนึ่งมีกระดาษสีแดงอยู่เต็ม คงจะเป็นเอกสารที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร
嗯嗯。
อากาศหนาวมากตอนเราพบ
一个坛子里头出来的一张大大的字，红字，一个坛子里头的
ผมไม่ชอบสักเท่าไหร่
哦，
出来了一个，
是吧？
冬天的时间。
あ、やっぱりね、冬のさ、あの寒さです。
หลังจากต้องล่าช้าไปอีกห้าชั่วโมง ในที่สุดเราก็ได้ออกเดินทางไปดามาซา ที่นี่แม่น้ำนิยาหายไปในทรายอีกแล้ว แม้ในอดีตมันจะเคยไหลไปที่ซากปรักหักพัง มันอยู่ใกล้มากถ้าเราจะเดินตรงเข้าไปได้ แต่ก้นแม่น้ำเก่าอยู่ตรงนั้นกับหุบเขาที่เต็มไปด้วยทรายกับต้นไม้ตายขวางอยู่ ภูมิประเทศแบบนั้นทำให้อูฐอ่อนล้า ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงถนนในหุบเขาเราจึงไปทางใต้เข้าสู่ทะเลทรายแล้วเลี้ยวขึ้นเหนือเมื่อมาถึงที่ราบแห่งหนึ่ง อากาศร้อนมากอุณหภูมิในอากาศกว่า สามสิบสาม องศาเซลเซียสหรือ เก้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ และอุณหภูมิบนพื้นดิน ห้าสิบ องศาเซลเซียสหรือกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาฟาเรนไฮต์ ถ้าเราหาซากเมืองนิยาพบ เราจะเป็นคนต่างชาติคนแรกที่ได้เห็นในรอบ เจ็ดสิบ ปี ถ้าเดินทางไกลด้วยอูฐ คนนำจะรักษาความเร็วไว้ที่ สาม กิโลเมตรหรือ สอง ไมล์ต่อชั่วโมง วันที่เราออกเดินทางล่าช้าเราเดินทางได้เพียง ห้า กิโลเมตรหรือ สาม ไมล์เท่านั้น ตอนพระอาทิตย์ตกดิน เราจึงหยุดและตั้งแคมป์ เนื่อง เช้าวันต่อมาเราออกเดินทางตอน เก้าโมงเช้าเพราะคิดว่าควรจะใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงหรือกว่านิดหน่อยก่อนจะถึงซากเมืองอากาศร้อน นี้อุณหภูมิก็เกือบ สามสิบ องศาเซลเซียสหรือ แปดสิบ องศาฟาเรนไฮต์แล้ว อย่างไรก็ตามผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงก็ยังไม่มีวี่แววของซากเมืองหรือมีอะไรให้เห็นเลยตอนเที่ยงวัน หลังจากกินมื้อกลางวันอย่างรีบเร่งเราก็เดินทางต่อโดยไม่มีการหยุดพักทุกสองชั่วโมงอย่างเคย กระติกน้ำของเราซึ่งเราแบ่งน้ำกันดื่มครั้งละหนึ่งถ้วยเต็มๆก็เหือดแห้งไปอย่างรวดเร็ว แต่เราก็ยังไม่เห็นอะไรเลยนอกจากทะเลทรายอันเวิ้งว้าง เราเดินทางมาได้เก้าชั่วโมงแล้วก็ยังไม่เห็นอะไรอยู่ดีนอกจากทะเลทรายอันว่างเปล่า อุณหภูมิสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสหรือ หนึ่งร้อย องศาฟาเรนไฮต์ เราไม่รู้แล้วว่าเราอยู่ที่ไหน เราหลง และเหนื่อยล้า
啊，那么佛在哪一个地方呢？
เราปรึกษาหารือกันโดยใช้ถึงสามภาษา
我们现在在哪儿呢？
คือญี่ปุ่น จีน และอุยกูร์
太阳的方向还可以。
แต่เราก็สรุปได้แค่ว่าเราพลาดซากเมืองที่หักพังแล้ว
で、大体だからさ、こっちの方向だった。大体こちらだって言うんだから。
いや、そこでしょ。この方向ね。
拿过去，拿一个头吧。
这个是个长的
然后那个，对对对，拿这头啊。
กลางคืนมาเยือนก่อนที่เราจะบอกตำแหน่งของเราได้ เราส่งวิทยุไปที่ฐานฉุกเฉินที่มินเฟิง คนนำทางแบ่งออกเป็น คืนนั้นเราก่อไฟทิ้งไว้เพื่อบอกตำแหน่งของเราหน่วยลาดตระเวนจะได้หาเราพบ เป็นช่วงเวลาที่น่าตกใจมาก ข่าวดีมาบอกเราผ่านทางเหนือของซากเมืองมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อไปทางตะวันตกเฉียงใต้ไม่นานก็พบนียาแต่ก็เข้าไปตั้งวันที่สี่ ตั้งแต่ออกจากมินเฟิง ที่ในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมาย สถูปหรือหอคอยทางพุทธศาสนาสูงหกเมตรหรือสิบแปดฟุตสร้างด้วยอิฐตากแห้ง มีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเคยถูกโจรกรรมมาแล้ว คลุมพื้นที่ ยี่สิบ กิโลเมตรหรือ สิบสอง ไมล์จากเหนือไปใต้คูณ สิบ กิโลเมตรหรือ หก ไมล์จากตะวันออกไปตะวันตกตั้งอยู่ใจกลางสถูปนี้ เราเสียเวลาไปแล้วทั้งวัน ดังนั้นช่างกล้องจึงจดจ่ออยู่กับซากปรักหักพังสี่กลุ่มที่อยู่ใกล้สถูปที่สุด เราเริ่มจากที่แห่งหนึ่งที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของสถูปประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรหรือ หนึ่ง ไมล์ มีกรอบไม้ขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนส่วนที่เหลือของห้องขนาดมหึมา
哎呦，你看这房框子啊，这房梁。
เมื่อทำการวัดเราพบว่าแต่ละแห่งมีขนาด แปด ตารางเมตรหรือ ยี่สิบห้า ตารางฟุต เมื่อนำมาเทียบกับแผนผังของสไตล์ เราจึงได้รู้ว่าเราอยู่ในกลุ่มซากปรักหักพังนี้สไตล์เรียกว่า เอ็น หนึ่ง
好好好，拉直了。
有多少呢？
啊，这个长是，我看一下啊。啊，
哎，七メートル六十七、六十七。
大体スタインのやつと同じですね、そうすると。
ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรหรือ หนึ่ง ไมล์ออกไปทางตะวันตกเฉียงเหนือเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่หลังหนึ่งเหมือนจะเป็นศาลากลาง และติดติดกันมีบ้านหลังเล็กกว่าเล็กน้อยพร้อมคอกแพะ บุคคลหลากหลายอาชีพ ข้าราชการชาวไร่และอื่นๆอยู่ร่วมกันที่นี่ เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่แม้จะผ่านไปกว่าสิบศตวรรษ เจ้าของที่แท้จริงอาจจะโผล่มาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้ เริ่มจากสไตล์นักสำรวจจากส่วนต่างๆของโลกตามมาขุดค้นที่นี่เพื่อได้เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของชาวนิยามากขึ้นอีก เก้าอี้สวยตัวนี้แกะสลักด้วยดีไซน์ของแผ่นดินตะวันตก พระพุทธรูปองค์นี้เล็กพอที่จะกำไว้ในมือได้ มีร่องรอยของพุทธศาสนาให้เห็นอยู่ทุกแห่ง เอกสารที่พบที่นี่เป็นภาษาอินเดียโบราณเขียนด้วยตัวอักษรคโรสถีช่วยความกระจ่างเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณที่ชื่อลู่หลันกษัตริย์ซึ่งจริงๆก็คือจักรพรรดิเป็นผู้ปกครองสูงสุดผู้แทนพระองค์อยู่ตามเมืองต่างๆในอาณาจักร เห็นได้ชัดต้องมีระบบการบริหารส่วนกลางที่พัฒนามาก ประมาณสามกิโลเมตรหรือสองไมล์ทางใต้ขององค์สถูปมีบ้านหลังใหญ่ซึ่งเป็นของหัวหน้าท้องถิ่น แต่งตั้งโดยกษัตริย์แห่งลู่หลันเรียกกันว่าโชโบจิ โชโบจิจะต้องเป็นคนที่งานยุ่งมาก เรารู้ว่าเขาต้องเก็บภาษีบริหารแคว้นดูแลการผ่านไปมาของนักเดินทางตามเส้นทางสายไหม เป็นพยานในการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมเป็นที่ปรึกษาชีวิตคู่ หลายคนมาที่บ้านหลังใหญ่นี้ซึ่งดูเหมือนวังขนาดย่อมมากกว่า มีเนื้อที่ประมาณเจ็ดร้อยตารางเมตรหรือ เจ็ดพัน ตาราง มีห้องรับรองขนาดใหญ่ประมาณเจ็ดสิบตารางเมตรหรือเจ็ดร้อยตารางฟุต สร้างด้วยเสาที่แน่นหนาแข็งแรง สไตล์บอกว่าบ้านของนิยาสร้างอย่างดีและใหญ่มาก เดิมทีเคยมีถนนซึ่งมีต้นไม้สองข้างมุ่งสู่ตะวันตกจากบ้านของหัวหน้าแม้ร่องรอยเกือบทั้งหมดจะสูญหายไปแล้วก็ตาม ใกล้กับสถูปเราพบกระดูกซึ่งกลายเป็นสีขาวเพราะตากแดดตากฝนมานานนับปีใต้ซากปรักหักพังอันกว้างใหญ่นี้มีความลับหลายอย่างอาจจะยังถูกฝังอยู่ นี่คือมัมมี่ของชายคนหนึ่งกับภรรยาพบในหลุมศพหนึ่งของซากเมืองนิยา ดูเหมือนภรรยาจะฆ่าตัวตายเมื่อสามีเสียชีวิต เป็นพิธีของชาวอินเดียเรียกว่าสาดิ มือของคนทั้งสองประสานกัน ที่มือหนึ่งมีแหวน เราแทบจะอ่านเรื่องราวแห่งความรักอันยิ่งใหญ่ได้ เช่นเดียวกับของผู้หญิงในลู่หลันที่มีขนนกที่ผม ศพของผู้ชายห่อหุ้มด้วยผ้าไหมที่มีตัวหนังสือจีนสี่ตัว เป็นคำภาวนาเพื่อความสุขนิรันดร คนพวกนี้สืบเชื้อสายมาจากตะวันตกเพราะจมูกใหญ่ไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ทางตะวันออก แต่ในชีวิตของพวกเขารู้จักแต่เพียงวัฒนธรรมจีนเท่านั้น หมอนของพวกเขาเป็นรูปไก่ฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของโชคดีในหมู่ชาวจีน หวีและตะกร้าเครื่องสำอางทำด้วยไม้วิสเทเรียซึ่งเป็นวัสดุของจีนโดยแท้ แต่ของหลายชิ้นที่พบที่นี่เป็นของแผ่นดินตะวันตก วัฒนธรรมเส้นทางสายไหมผสมผสานกันระหว่างตะวันออกและตะวันตก นิยาใช้เหรียญจีนคโรสถีด้านหนึ่งมีตัวหนังสือจีนด้านหนึ่งเป็นอักษรคโรสถี แต่แล้วจู่ๆกลางศตวรรษที่สี่แห่งคริสตกาล นิยา ก็หายไปจากสายตา ไม่มีสิ่งใดบ่งบอกถึงการล่มสลาย บางทีขณะที่แม่น้ำนิยาค่อยๆเหือดแห้งและทะเลทรายรุกล้ำเข้ามานั้นผู้คนจำเป็นต้องลงใต้เพื่อหาสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิต ความแห้งแล้งอาจบังคับให้พวกเขาต้องละทิ้งประเทศที่พวกเขาอยู่อาศัยมานานและย้ายที่อยู่เพื่อหาน้ำ ค่ำวันที่สองที่ซากเมือง สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหัน เริ่มจากลมหมุนเล็กๆก่อน แล้วก็พัดแรงขึ้นจนทรายปลิวว่อน ตอนนี้อูฐเหนื่อยล้ามาก มันทนมาหลายวันแล้วในอุณหภูมิในอากาศกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส หรือ หนึ่งร้อย องศาฟาเรนไฮต์ และอุณหภูมิที่พื้นดินเกือบ ห้าสิบ องศาเซลเซียส หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาฟาเรนไฮต์ ความอดทนของมันถึงที่สุด เริ่มส่งเสียงขอน้ำ เราให้น้ำที่